สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปการทำนายดวงชะตาเป็นภาพรวมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดวงชะตาของชาวราศีมีนและชาวลัคนาราศีมีน ชาวราศีมีนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคมจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายน ส่วนชาวลัคนาราศีมีน คือท่านที่ทราบวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิด เวลาเกิดจังหวัดเกิด หรือว่าท่านเคยผูกดวงชะตากับหมอดูโหราศาสตร์มาแล้ว พื้นดวงชะตาของท่านมีดาวจันทร์และก็ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีมีน เรียกได้ว่าท่านเป็นชาวลัคนาราศีมีน การทำนายดวงชะตา ตรวจดวงชะตามาแล้ว ดวงชะตาของแบบลัคนาจะมีความแม่นยำมากกว่าแบบราศี สัญลักษณ์ของชาวราศีมีนและชาวลัคนาราศีมีน คือปลาคู่ว่ายน้ำวนกัน ดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดี เลขศาสตร์คือเลขห้าธาตุน้ำ ดวงชะตาภาพรวมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวราศีมีนและชาวลัคนาราศีมีน เป็นปีแห่งความเริงร่า เป็นปีที่จะก่อกำเนิดเกิดพลังมากขึ้น หากขอเพียงชาวราศีมีนและชาวลัคนาราศีมีนทำใจให้ปลดปล่อยและปล่อยวาง ปลดแอก ปลดพันธะ ความรัก เรื่องราว เพื่อนรักที่ ติดตามมาเคยทำให้ท่านทุกข์ใจวุ่นวายใจไม่สบายใจ การเข้าสังสรรค์งานสังคมต่างๆ ร่วมกับมิตรสหายก็เป็นโอกาสที่จะทำให้ท่าน นำวิธีการนำงานที่จะก่อให้เกิดผลกำไรรายได้ติดตามมา การไปขยับขยายงานหรือว่าการเข้างานเข้าสังสรรค์ร่วมกิจกรรมต่างๆกับเพื่อน มิตรสหายหมู่มาก หรือว่าการติดต่อสื่อสารสานสัมพันธ์กัน ก็เป็นการวางรากฐานที่ดีแห่งการทำธุรกิจการงาน โดยการขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมกลุ่ม เพื่อนหมู่มาก เป็นธุรกิจการงานปากต่อปาก ขยับขยายธุรกิจการค้าของตนเองได้ ให้เป็นที่รู้จักแก่บุคคลทั่วไป หากมีการร่วมหุ้นลงทุนทำสัญญาเซ็นสัญญากัน ควรมีการตรวจสอบให้ดี เพราะอาจจะก่อให้เกิดปัญหาความผิดพลาด การมองพลาด การมองเบอร์ สายตา การเปรียบ การเสียเปรียบเสียรู้ หรือหากมีการค้ำประกัน ก็ขอให้ดูดีๆ หรือว่าศึกษาข้อมูล เพราะมีโอกาสที่จะไปใช้หนี้แทน ในเรื่องของการเงิน ระวังในเรื่องของการนับเงินจนเมื่อยมือ ยิ่งสำหรับท่านใดที่ทำการธุรกิจเกี่ยวกับการลงทุนค้าขายอสังหาริมทรัพย์ เป็นนายหน้า โอกาสที่จะได้รับผลกำไร ตอบแทนได้สูงมีมาก มีผู้ใหญ่ให้ความรักความเมตตาสำหรับมนุษย์เงินเดือน มีการได้รับการโยกย้าย เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนเงินเดือนขึ้นให้สูง มีโอกาสมีความเจริญรุ่งเรืองในการงานการเงินที่ดี แต่ควรมีความรอบคอบในการใช้จ่าย การใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย ไม่มีการวางแผนไปกับการเดินทางกับคู่ครองคนรัก ส่วนโชคลาภ ระวังการร่วมหุ้นลงทุนกับญาติพี่น้อง ที่จะก่อเกิดปัญหาความบาดหมางใจในเรื่องของการเงินตามมา การเสี่ยงโชคพอมีให้ลุ้นในระยะสั้นๆ ในเรื่องของความรัก การคาดหวัง ความรักเกี่ยวกับคนรักจะทำให้เกิดความทุกข์สำหรับคนมีคู่ คนโสดอาจจะได้พบรักเจอเนื้อคู่ แต่ก็มีคู่แข่ง อาจจะไม่ได้เป็นที่ถูกต้องถูกใจของญาติญาติฝ่ายคนรักสักเท่าไหร่นัก แต่โอกาสที่จะพบเจอความรักในสถานบันเทิงเริงใจ ก็ขอให้มีสติในการพินิจพิจารณา เพราะเป็นเกณฑ์ความสัมพันธ์ ความรัก การติดพัน ความไม่พร้อมเกี่ยวกับการใช้ชีวิตคู่ อาจนำมาซึ่งปัญหาชีวิตครอบครัวในภายภาคหน้าได้ สุขภาพของชาวราศีมีนและชาวลัคนาราศีมีน โดยรวมๆทั่วไปแล้วสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดี ไม่ค่อยมีปัญหา แต่หากมีการหักโหม หรือว่าทำงานหนักจนเกินกำลังก็เป็นสาเหตุทำให้เกิดการล้มหมอนนอนเสื่อได้ ควรหาทางผ่อนคลาย ความตึงเครียด การใช้ชีวิตให้มีความสุขไปกับการท่องเที่ยว ระวังโรคไมเกรน โรคปวดหัว โรคในช่องท้อง การทำบุญหนุนดวงชะตาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ควรจะทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคอาหาร การทำโรงทาน น้ำดื่ม ยารักษาโรค เครื่องนุ่มห่ม บริจาคโลหิต บริจาคทุนช่วยเหลือผู้ยากไร้ ก็ขอขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านที่ยังกดติดตามรับฟังรับชมคลิปตลอดมา